เรายังรักกันอยู่ไหม นี่คือคำถามที่หลายคู่รักที่คบกันมานาน มักแอบถามตัวเองในใจ ข่าวดีคือความรักไม่ได้จืดจางไปเพราะเวลา และมันไม่ได้หายไปเพราะอีกฝ่ายที่เปลี่ยนไป แต่ข่าวร้ายก็คือที่ความรักไม่เหมือนเดิมนั้น เป็นเพราะเราเอง ในคลิปนี้เราจะมาเดินทางไปทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันว่า จริงๆแล้วปัญหาที่รักจืดจางนั้น มันมาจากเราจริงไหม และในคลิปนี้ยังมีอีก สาม วิธีที่ทรงพลัง ที่จะเปลี่ยนให้ความรักของเราไม่เก่าเลยอีกต่อไปด้วยค่ะ ที่หลายคนลองแล้วการันตีว่า work สุดๆเลยค่ะ หลายคนโทษว่าเวลาที่คบกันมันนานเกินไป จึงทำให้รักจืดจาง บางก็โทษว่าอีกฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนไป เลยทำให้รักไม่เหมือนเดิมทำให้หลายคู่ต้องทนอยู่และอยู่ทนด้วยกันด้วยความเย็นชา แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เวลาที่พรากความรักไป และไม่ใช่เขาที่ทำให้รักจืดจาง แต่เป็นที่ใจของเราเองที่มักสร้างเรื่องราวซ้ำๆย้ำๆให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนกลายเป็นกำแพงความเชื่อที่คั่นกลางระหว่างคนสองคน ลองมาฟังตัวอย่างพร้อมกับสังเกตตัวเองไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเราเป็นแบบนี้หรือเปล่า เวลาที่เขาไม่พูดว่ารักเหมือนเมื่อก่อน เราจะคิดว่าความรักมันหมดไปแล้วเวลาที่เขาตอบสั้นๆ เราจะคิดว่าเขาไม่อยากคุยด้วย เวลาที่เขากลับบ้านดึก เราก็จะเชื่อว่าเขาไม่อยากใช้เวลากับเรา ไม่อยากเจอเราแล้ว หรือเวลาที่เขาไม่สบตา เราก็จะให้ความหมายว่าเขาไม่สนใจเรา แต่ความจริงก็คือเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นจริง แต่ความหมายที่เจ็บปวดนั้นเป็นเพราะเราเลือกที่จะตีความหมายและใส่ความรู้สึกนั้นลงไปเองค่ะ ใน เอ็น แอล พี เรียกการกระทำแบบนี้ว่าคือการตีความหรือการให้ความหมายกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเราเผชิญเหตุการณ์ซ้ำๆและตีความไปในทิศทางเดิมๆ ความหมายเหล่านั้นจะถูกเก็บเอาไว้ในจิตใต้สำนึก และค่อยๆหล่อหลอมจนกลายเป็นความเชื่อ และในที่สุดความเชื่อนั้นเองที่กลายมาเป็นเลนส์สีหม่นในการมองความรักของเรา และยิ่งเราตีความลบมากเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ก็จะยิ่งเต็มไปด้วยความขมขื่นมากขึ้นเท่านั้น บางทีสิ่งที่คุณคิดอาจจริงในบางแง่มุมนะคะ แต่คำถามคือการคิดแบบนั้นมันช่วยให้รักเราดีขึ้นหรือเปล่า มันทำให้เราเข้าใจและใกล้ชิดกันมากขึ้นไหม หรือมันกำลังทำให้เราทั้งคู่ตีตัวออกห่างจากกันโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ายังอยากมีความสัมพันธ์ที่งดงามเราต้องเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีมอง และเปลี่ยนวิธีตีความหมายให้กับเหตุการณ์ค่ะ มาลองเริ่มจากการนั่งสมาธิสักสิบนาที แค่เฝ้าดูลมหายใจเข้าและออก ให้ใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เราจะได้เห็นชัดเลยค่ะว่า คนที่เรารักเขายังอยู่ตรงนี้ ยังกลับบ้าน ยังทำหน้าที่ของเขาอยู่ทุกวัน เขายังตื่นขึ้นมาในทุกเช้า เพื่อมาใช้ชีวิตร่วมกันกับเรา สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนไม่มีรักนั้น ไม่ใช่เพราะเขาไม่รัก แต่เป็นเพราะสมองของเรากำลังเล่าเรื่องซ้ำๆว่าเขาเปลี่ยนไป จริงๆแล้วความรักคือพลังงาน พลังงานไม่ได้หายไปไหนและไม่มีวันแตกดับ มันคือคลื่นความถี่ที่พร้อมที่จะเชื่อมโยงสิ่งมีชีวิตเข้าหากันตลอดเวลา สิ่งที่หายไปคือการตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันเพื่อรับรู้ถึงเหตุการณ์จริงและความรักที่อยู่ตรงหน้า และนี่คือ สาม วิธีที่จะช่วยให้ความรักที่ดูจืดจางกลับมาสดใสอีกครั้ง วิธีที่หนึ่ง Reframe ด้วย เอ็น แอล พี จากนี้เวลาที่สมองเราพยายามจะใส่ความหมายเชิงลบลงไปในเหตุการณ์ ให้เราตั้งสติแล้วถามตัวเองว่า ฉันสามารถตีความหมายเหตุการณ์นี้ในอีกแบบหนึ่งที่ทำให้ใจเป็นสุขขึ้นได้ไหม ยกตัวอย่างเช่น จากที่เขาไม่โทรหา เรามักจะตีความว่าเขาไม่แคร์ ไม่รัก ไม่สนใจ อาจเปลี่ยนเป็นเขากำลังโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญ เพื่อสร้างอนาคตให้กับครอบครัวเรา วิธีที่สอง สมาธิสบตาเพื่อเชื่อมโยงสองใจเข้าหากัน คู่รักหลายคู่เมื่อเวลาผ่านไป มักจะคุยกันแต่เรื่องงาน เรื่องบ้าน เรื่องลูก หรือภาระต่างๆ สิ่งที่ค่อยๆหายไปคือการเชื่อมโยงด้วยหัวใจ วิธีง่ายที่สุดคือ Eye Contact Meditation หรือการนั่งสบตากันอย่างเงียบๆ งานวิจัยด้านสมองบอกว่าการสบตานานๆ จะกระตุ้นการหลั่งของออกซิโทซิน ฮอร์โมนแห่งความผูกพัน ลดระดับโคอร์ติซอลที่ทำให้เครียดลงอย่างมีนัยสำคัญ และด้วยการมองตากันนี้ สมองของเราจะบันทึกว่าคนที่อยู่ข้างหน้าคือคนที่สำคัญที่สุดค่ะ เพียงแค่ ห้า นาทีต่อสัปดาห์ของการสบตา ณ ความเงียบนั้น จะกลายเป็นสะพานที่เชื่อมโยงให้หัวใจสองดวงเข้าหากันค่ะ วิธีนี้ทรงพลังกว่าการบอกรักหลายเท่า เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ วิธีที่สาม พลังแห่งความสำนึกรู้คุณ ให้นึกขอบคุณอีกฝ่ายหนึ่งในใจวันละหนึ่งเรื่อง แม้จะเป็นเรื่องที่เล็กน้อยที่สุด เช่น ขอบคุณที่เขากลับบ้านทุกวัน ขอบคุณที่เขายังมีชีวิตอยู่เคียงข้างเรา หรือแม้แต่ขอบคุณที่วันนี้คุณยังมีใครสักคนหนึ่งให้มองตา พลังงานแห่งความรู้คุณนี้จะค่อยๆเติมความอ่อนโยน และความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเข้าไปในหัวใจของเรา และซึ่งความรู้สึกนี้สามารถที่จะเหนี่ยวนำความรักและความสัมพันธ์ที่มีชีวิตชีวาให้กลับมาได้แน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ ความรักไม่ได้หายไปไหน มันไม่ได้จืดจางลงเพราะเวลาหรือเพราะใคร แต่มันขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เราจะเลือกมองความรักผ่านเลนส์สีหม่น เลนส์แห่งการตัดสินที่ทำให้เราจะเห็นแต่ข้อบกพร่องเสมอไป หรือว่าเราจะมองความรักของเราด้วยเลนส์ที่สดใส เลนส์แห่งปัจจุบันขณะที่นี่ตอนนี้เห็นถึงความมีอยู่ เห็นว่าคนตรงหน้าคือครูที่สะท้อนให้เราเรียนรู้และเติบโตและเมื่อวันที่เรายอมเปลี่ยนเลนส์ความรักของเราจะไม่แค่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่มันจะลึกกว่าเดิม งดงามกว่าเดิม และยั่งยืนกว่าที่เคยเป็นค่ะ nicky อยากขอเชิญชวนให้เพื่อนๆ ช่วยมาแชร์ในคอมเมนต์เกี่ยวกับประสบการณ์ความรักที่เพื่อนๆกำลังเผชิญอยู่ เพราะเรื่องเล็กๆของเราอาจเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับใครอีกหลายคนได้ค่ะและนี่คือเส้นทางของนักเดินทางภายใน อย่าลืมกดติดตามไว้ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวที่ช่วยพาให้เราได้รู้จักและเข้าใจตัวเองมากขึ้น เพื่อเข้าถึงความสุขที่แท้จริงไปด้วยกันค่ะ